สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการทดสอบ ชุด ปั้มออกซิเจนทำงานกลางวันกลางคืนนะครับก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ โดยชุดนี้นะครับ จะเป็นการ ปรับปรุงนะครับเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพตามความต้องการของลูกค้านะครับ เริ่มจากแผงนะครับ แผงตัวเดิมจะเป็นขนาด 20 วัตต์นะครับ แต่ตอนนี้จะเพิ่มเป็นขนาด 30 วัตต์นะครับ ทำให้ประสิทธิภาพการชาร์จเพิ่มขึ้นประมาณ 50% นะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวเดิมจะใช้ขนาด 6 ก้อนนะครับหรือว่า 6 เซลล์ที่อยู่ในแพ็คนี้นะครับ ลูกค้าอยากให้เพิ่มประสิทธิภาพนะครับก็เพิ่ม ไป 3 เซลล์นะครับหรือว่า 3 ก้อน รวมทั้งหมด 9 ก้อนนะครับ ทำให้สามารถเก็บไฟได้เพิ่มขึ้นประมาณ 30% นะครับ การทำงานนะครับเช่นเดิมครับ ตอนนี้ใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมี หัวสายนะครับ3หัวปกติรุ่นนี้จะเป็นหัวสายแยก2หัวนะครับแต่ลูกค้าให้เพิ่ม3หัว กำลังอาจจะตกลงนิดหน่อยนะครับแต่ก็รับได้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะ ตอนนี้ใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ หน้าจอ charger ตัวสีเขียวเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปผมจะเสียบ สายไฟนะครับจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับต่อมาจากแผงโซลาร์เซลล์แผงนี้นะครับ เสียบเข้าไปครับ แสดงการชาร์จนะครับมีการกระพริบนะครับ สายตัวนี้นะครับลูกค้าให้เพิ่มจากเดิมนะครับ5 เมตรนะครับ ตอนนี้เพิ่มเป็น8 เมตร สายจะใช้ขนาด2 คูณ 1 มิลลิเมตรนะครับ ตอนนี้สลับมาแล้วครับพอเราเสียบนะครับ สลับมาฝั่งนี้นะครับคือปั๊มชุดนี้จะสลับกันทำงานนะครับ กลางวันจะทำงาน ปั๊มตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำงานก็สลับ กันไปมาอย่างนี้นะครับเพื่อให้ยืดอายุการใช้งานของปั๊มนะครับไม่ให้ทำงานตลอด 24 ชั่วโมง นะครับ ถ้าสนใจสินค้าสามารถ สั่งได้นะครับ ชุดมาตรฐานก็ ราคาใต้คลิปนะครับแต่ถ้าอยากจะเพิ่มเติมเป็นชุดนี้ก็ อาจจะเพิ่มราคาขึ้นไปนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งไว้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ